And J I <laughs> Cause I'm all about him, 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 him. And he's all about me, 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 me. And we don't give a dang, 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 dang about nobody. E, E, E.
ถ้าพี่ออฟเปรียบพี่กันเป็นสักอย่างบนท้องฟ้าจะเปรียบเป็นอะไร
ท้องฟ้าเหรอ เป็นสายฟ้า มันฟาดเจ็บ
เอ้ยแกแก ตากันแล้วยากแล้วเนี่ยทีเนี้ยมันพูดดีอ่ะ เป็นดาวแล้วกันครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยดาวเนี่ยบางทีมันก็มองไม่เห็นไง มันมีความแบบลึกลับ แต่พอมันส่องแสงสว่างมาเนี่ย มันก็ทำให้เราแบบว่าชอบให้เราอยากดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
ว้าว ว้าว
มาห้ามไม่ให้ฉันรักก็ไม่ต้องน่ารักฉันหน้าแบบเนี้ยไม่รักไม่ลงหรอกยากเลย คนไม่ใช่ผักได้ไปแล้วห้ามทำสลัดทำใช่ไหม
ไอการเองอะทำให้ตัวผมอะโตขึ้นมากเลยนะ โตขึ้นจริงๆ โตขึ้นในการทำงานแบบโคตรๆเลยอะอยู่ดีก็เป็นคนใจเย็นอะจากเป็นคนที่ใจร้อนมากๆอะอยู่ดีก็ เป็นคนที่ทนกับอะไรได้ทุกเรื่อง เป็นคนที่เข้าใจอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เออผมว่าเขาก็มีส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมเป็นแบบนั้น
อร่อยอ่ะ อยากเอาไปให้แบบปีชิมนะ แต่อยู่คนละทีมกันก็เลย เสียใจด้วยนะจ๊ะ ปปีขอโทษด้วยนะ
อุ้ยทำไมมีเขาด้วย
ไม่ใช่เขาครับ ไม่ใช่เขา
อ๋ออ๋ออ๋อเป็นเหลี่ยม เป็นเหลี่ยมของมัน
แต่เป็นเราครับ
Do you love me?
ก็ได้
น้องน้อง
사랑해요 널 보는 날이면 둘만 만나는 날이 아닌데도 너에게만 잘 보이려고 막 그래 난 그래.
ดูนะครับ
ไม่ได้นะคะ
เฮ้ย ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะคะ
เด็กคนนี้เขาซนเกินไปครับ โอ้โห บอกแล้วไงว่าให้ล้างตูด ล้างตูด
막 설레고 그런다니깐요.
เมื่อก่อนเคยบอกว่าการเป็นเด็กแสบครับ ตอนนี้มันก็แสบเหมือนเดิมครับ แล้วก็มากขึ้นด้วยครับผม
มันไม่เปลี่ยนแปลงเลย
มันไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะไรของตัวมันเองเลยครับ
เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยครับ ผมแค่ทำใจให้ชิน เขาจะจูบเขาก็จูบ เขาจะหอมเขาก็หอมครับ
ฝากกดติดตามกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งด้วยนะจ๊ะ